ขอขอบคุณเลยครับ สำหรับพี่ปลาครับกับเสื้อผ้าสวยๆแบบนี้ นี่คือการนำความเป็นไทยประยุกต์มาให้สากลได้รู้จักมากยิ่งขึ้นครับพี่ปลาครับต้องบอกเลยครับว่า กับการใส่ชุดนี้เดินในวันนี้ผมเท่มากๆครับ มีฝรั่งต่างชาติเข้ามาทักทายพูดคุย อยากทราบตลอดครับว่าพวกเราคือใครมาจากไหน แล้วพวกเราก็ได้ทำหน้าที่เป็นทูตให้กับประเทศไทยเป็นที่เรียบร้อยครับ
ครับผม
ในการที่จะนำเสนอเรื่องราวแบบนี้ครับกับ ความสวยงามของเสื้อผ้าของพี่ปา
ครับ
คุณโกศินทร์ครับมีอะไรอยากจะบอกครับ
ขอขอบคุณพี่ปลาด้วยนะครับ ที่ทำให้คนที่ไม่มีอะไรเลยวันนี้ กลับกลายเป็น ทูตของประเทศไทยที่ทำให้คนทั่วโลกได้รู้จักครับ
เอาละครับ และนี่คือผลงานของพวกคุณครับ ขอแสดงความยินดีด้วยกับความสำเร็จที่เกิดขึ้น พวกเราทำหน้าที่เป็นไม้แขวนเสื้อให้เรียบร้อยครับ และนี่คือ Finale Wedding Studio ขอบคุณมาก ๆ ครับ